ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ได้เอาพระสมเด็จวัดระฆัง ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ได้เอามาลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านได้ชมประดับรับฟังได้เทียบเคียงว่าเนื้อพระที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีจะเก่า มากขนาดไหนและมีมวลสารมากขนาดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านชมนะครับ ครับ วันนี้ก็ได้มาเอาพระมาลงขยายที่ร้านนะครับ ที่ร้านที่สนามหลวงสองด้วยเครื่องขยายกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ร้านนี้ก็อยู่ตรงพุทธมณฑลสายสาม สนามหลวงสอง ตลาดสนามหลวงสอง ตรงข้ามห้างรัชประชาโอท็อปนะครับ ตรงข้ามรัชประชาโอท็อปนะครับ นะครับ อยู่พุทธมณฑลสายสามนะครับ เป็นร้านยีนกางเกงยีน เค เอส เค Vintage นะครับ ครับ นี่นะครับ พระที่พระสมเด็จวัดระฆังที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ นะครับ เราก็ต้องเรียนรู้ว่าพระเก่าพระเก่าอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีต้องมีหนึ่งนะครับ ต้องมีรอยหดย่นย่อนะครับ นะครับ หดย่นย่อนะครับ นี่ครับ หดย่นย่อนะครับ ต้องมีรอยหดย่นย่อนะครับ นะครับ ตรงหน้าอกหดย่นย่อหมดเลยนะครับ นะครับ หดย่นย่อหมดเลยนะครับ นะครับ หดย่นย่อ สอง ต้องมีรอยลานรอยร้าวนะครับ นะครับ เราต้องหาให้เจอนะครับ นะครับ เพราะพระองค์นี้เป็นปูน ปูนสุกนะครับ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ปูนเปลือกหอย ปูนสุกนะครับ นะครับ นะครับ ต้องมีรอยลานรอยร้าวนะครับ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ มีรอยลานรอยร้าวนะครับ นี่ครับ รอยลานรอยร้าวเจอแล้วครับ นี่ครับ รอยลานรอยร้าวเจอแล้วครับ นี่ครับ รอยลานรอยร้าว สาม ต้องมีหลุมเป็นบ่อนะครับ นี่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ รอยลานรอยร้าวนะครับ นี่ครับ รอยลานรอยร้าว แล้วหดย่นย่อนะครับ ดูหดย่นย่อนะครับ ต้องหดย่นย่อนะครับ นี่ครับ เป็นพระ ถ้าพระอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ ขึ้นนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มีหดย่นย่อ มีรอยลานรอยร้าวนะครับ แล้วเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นะครับ ครับ แล้วเนื้อพระต้องอยู่ อยู่แบบนี้นะครับ นะครับ สี่นะครับ สี่ ต้องมี ต้องฟันธงด้วยครับ พอมีหลุม มี มีหดย่นย่อ มีรอยลานรอยร้าว มีหลุมเป็นบ่อ แล้วต่อมาที่ฟันธงนะครับ จะต้องฟันธงว่าเป็นพระแท้ พระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นพระแท้ที่ ที่ฟันธงได้เลยก็คือต้องมีคราบแคลไซต์นะครับ นี่คือคราบแคลไซต์นะครับ เกาะหนามากครับ เห็นไหมครับ เกาะทับถมนะครับ คราบแคลไซต์ทับถมนะครับคราบถม คราบถม ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าคราบแคลไซต์นี่ก็คือเกิดจากคราบ ดินนะครับ คราบดินคราบปูนครับคราบปูนเปลือกหอยนะครับคราบดินคราบปูนคราบหินนะครับ ที่เป็นส่วนผสมนะครับ พอพระเขาหดย่นย่อนะครับ แล้วก็ ในตัวพระในองค์พระ เขามีน้ำนะครับเขาจะเหยแล้วขึ้นมาระเหยระเหิดขึ้นมาอยู่บนนะครับ เป็นเหนือพระแล้วก็ขึ้นมาทับถมจับตัวเป็นก้อนตกผนึกนะครับนะครับจะทับลักนะครับ นะครับ ลักดำๆนี่ครับเห็นไหมครับลักดำๆนี่ครับ ลักดำๆเนี่ยก็คือ ก็คือ คราบแคลไซต์คราบแคลเซียมนะครับ ก็คือต้องมาทับถมอีกทีนะครับ ทับถมคราบลักอีกทีนึงครับทับทุกอย่างครับที่อยู่เหนือผิวทั้งหมดนะครับ อยู่ชั้นบนทั้งหมดนะครับนะครับ เราก็ได้เปลี่ยนเป็น ทางโครงสร้างทางกายภาพนะครับ เห็นไหมครับ พอพออายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ครับแคลไซต์ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางกายภาพก็คือคือทำทำให้ นะครับ พระมีมีหดมีย่นเป็นหลุมเป็นบ่อมีบิดมีเบี้ยวนะครับ คือไม่คงไม่เหมือนเดิมนะครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ดูคราบแคลไซต์ครับ ปิด ที่มีมีรอยต่ำคราบแคลไซต์ก็จะทับถมขึ้นมาทับหนานะครับ เห็นไหมครับ ทับหนามากครับ ทับหนามากเลยครับเห็นไหมครับ อยู่ด้านนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับ นะครับ มีอันนี้คือคราบดินนะครับคราบดินนะคราบดินคราบดินวิเศษนะครับ สีแบบนี้คือคราบดินนะครับ คราบดินคราบน้ำว่านนะครับคราบดินคราบน้ำว่านนะครับ แล้วก็แล้วก็มาบวกมาบวกทับถม มาบวกทับถมกับคราบแคลไซต์คราบปูนคราบหินนะครับ แล้วก็กลายเป็นตกผนึกหนานะครับ พอหนาเสร็จก็คือมาทับถม ชั้นบนของผิวพระนะครับนะครับ จึงทำให้พระ เปลี่ยนแปลงทาง ทางโครงสร้างทางกายภาพนะครับนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นหลุมเป็นบ่อบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ นะครับ มีรอยหลุมไว้ที่มีหลุมมีหลุมมีบ่อก็คือจากเกิดจากมวลสารนะครับ มวลสารของที่ มวลสารที่ที่ได้สร้างมวลสารที่แป้งผงผงวิเศษ คือผงพุทธคุณผงปัทมังนะครับ ผงทั้งห้าของท่านนะครับ คือผงเสกนะครับ แล้วก็นำเป็นนำมารวมเป็นส่วนผสมนะครับ ก็คือพอพระอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก็จับกันตัวเป็นก้อนครับเห็นไหมครับ จับเป็นตัวเป็นก้อนขาวๆนี่ครับ จับตัวเป็นก้อนนะครับนะครับ จับตัวเป็นก้อนเห็นไหมครับ พอจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ทำให้ พอพระหดย่นย่อแล้วก็ มวลสารผงแป้งผงวิเศษทั้งห้านี่ครับคือผงพุทธคุณนี่ครับเขาก็จับตัวเป็นก้อนแล้วก็ถ้าอยู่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 ไม่ลึกอยู่บนเหนือผิวพระ อยู่บนผิวพระพอพระหดย่นย่อลงไปก็ อ่าผงพุทธคุณผงผงทั้งห้านะครับ ก็คือหลุดหลุดหลุดออกมาครับ ก็จะกลายเป็นหลุมเป็นหลอเป็นบ่ออย่างนี้ครับนี่ครับ เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้ครับนี่ครับ วิธีดูกันพระสมเด็จวัดระฆังดูง่ายครับ ดูง่าย ดูง่ายครับ ดูง่าย แล้วต่อมา พอเรารู้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เรารู้ว่า พื้นฐานวิธีดูก็คือพระต้องหดย่นย่อ มีรอยลานรอยร้าว มีหลุมมีบ่อ มีคราบแผ่นไซส์คือครบนะครับ คือฟันธงได้เลยว่าคราบแผ่นไซส์นี่ครับนี่ครับ คราบแผ่นไซส์พวกนี้ครับ คือเรารู้แล้วว่าคราบแผ่นไซส์นี่คือเราฟันธงได้แล้ว ทีนี้เราต้องดูหามวลสาร มวลสารที่พระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านได้สร้างไว้ครับ ที่สร้างไว้ที่ว่ามวลสารหลัก และมวลสารและผงพุทธคุณนะครับ มวลสารและผงพุทธคุณมีอะไรบ้างนะครับ และส่วนผสมและมีอะไรบ้าง นะครับ นี่ครับหนึ่งนี่ครับ มีคราบน้ำอ้อยนะครับคราบน้ำอ้อยน้ำตาลนะครับคราบน้ำอ้อยน้ำตาลต้องมีครับ คราบน้ำอ้อยน้ำตาลนี่ครับคราบน้ำอ้อยน้ำตาลนะครับ ต้องพอมีโหลเหลืองครับ คราบน้ำอ้อยคราบน้ำตาลนะครับ แล้วต่อมา ก็มีมีคราบน้ำอ้อยน้ำตาล แล้วก็มีคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ นะครับ มีตังอิ้วหรือคราบน้ำตาลนี่ครับมีคราบน้ำตาล อันนี้คือคราบน้ำตาลนะครับ คราบน้ำตาลคราบน้ำอ้อยคราบมันตังอิ้วจะคล้ายๆกันครับ แล้วต่อมาคราบน้ำดินนะครับ นี่คราบน้ำดินคราบดินคราบดินคือดินวิเศษของท่านครับ มีหลายหลายชนิดหลายที่นะครับ ที่ท่านได้นำมาส่วนผสมนะครับคราบดินนะครับ แล้วต่อมาก็เป็นคราบน้ำว่านนะครับ คราบน้ำว่านคราบน้ำว่านคราบน้ำว่านทั้งหมดนะครับ มีหลายๆ คราบน้ำว่านนี่มีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นได้ได้นำเอามาต้ม มาบีบมาคั้น แล้วเอามา เป็นส่วนผสมของการสร้างพระนะครับนี่คือคราบน้ำว่านครับ คราบน้ำว่านนี่ที่ออกเป็นหลากสีนะครับบางทีออกสักสีเหลือบๆสีออกสีฟ้าๆนะครับ สีนวลๆนะครับคราบน้ำว่านมีหลายหลายหลายสีหลายเฉดนะครับ นะครับ ต้องคือถ้าคนเล่นพระสมเด็จพระคังจะแยกแยกได้นะครับ แล้วต่อมา มีคราบน้ำปูนนะครับ คราบน้ำปูนคือคราบน้ำปูนก็คือคราบน้ำปูนก็คืออย่างนี้ครับคือคราบแคลไซต์ครับนี่คือคราบแคลไซต์มาดูด้านนี้ครับ นี่คือคราบน้ำปูนครับ นี่คือคราบน้ำปูน คราบน้ำปูนจะออกขาวๆนวลๆแก่ๆครับเทาๆแก่ๆนะครับ คือคราบนี่คือคราบแคลไซต์ นี่คือคราบแคลไซต์นะครับคราบแคลไซต์ พวกนี้คือคราบแคลไซต์ทั้งนั้นเลยครับคราบแคลไซต์ คราบแคลไซต์นะครับต้องแยกแยะให้ออกนะครับ แล้วต่อมาพอเรารู้แล้วว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง สร้างมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ ต่อมาเราก็ต้องดูหามวลสารอีกครับ มวลสาร มวลสาร หลักของท่านคืออะไรครับ มวลสารหลักคือหนึ่งเจอแล้วครับนี่ครับ ผงหยกครับ ผงหยกที่มีคนได้นำมาถวายนะครับ ท่านก็ได้นำมาตับตำบด นะครับ แล้วก็มาลงมาส่วนผสมนะครับนี่ผงหยกครับ นะครับเราหาผงหยกก่อนครับ นี่ครับเจออีกครับ นี่ผงหยกครับ เห็นไหมครับ ตรงแขนนี่คือผงหยกครับ นี่คือผงหยก ครับ มีมาอีกไหมครับ เราก็ค่อยดูไปเรื่อยครับ นี่ครับผงหยกครับเม็ดเขียวๆครับ ผงหยกครับ นี่ครับ ตรงปลายลูกศรนะครับ เนี่ยผงหยกนะครับปลายลูกศรนะครับผงหยกนะครับ สามเม็ดแล้วครับผงหยกนี่อีกเม็ดหนึ่งผงหยกนะครับเม็ดหยกครับ เม็ดหยกนะครับเจอแล้วครับ เราก็หาให้เจออีกนะครับ นี่เม็ดหนึ่งครับ นี่คือเม็ดหยกนะครับ เม็ดหยกนะครับคือเม็ดหยกครับเราต้องเจอนะครับ ต้องหาหาทีละอย่างนะครับหาทีละอย่างนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่เราเจอแล้วครับเม็ดหยกนะครับเม็ดหยกนะครับ ถ้าคนเล่นพระสมเด็จระฆังเราต้องรู้ว่า มวลสาร และผงพุทธคุณของท่านมีอะไรบ้างนะครับ นะครับทีนี้เราเจอแล้วนะครับ เราก็ค่อยหาครับพอหาเจอแล้วครับทีนี้พอเราครบอ่าหรือว่ามีมีผงหยกแล้วครับเม็ดหยกแล้วครับต่อมาเราก็หานี่ครับเป็นเม็ดพระหักแตกนะครับนี่ครับ พระหักแตกนี่ครับพระหักพระหักแตกนี้เป็นพระ ที่สมเด็จอาจารย์โตพรหมรังสีสุขังท่านได้เดินธุดงค์ไปเยี่ยมญาติที่เขาเล่ากล่าวกันมาว่าท่านได้ไปที่ลุ่ง มีที่ทุ่งลานทุ่งเศรษฐีนะครับ ได้ไปพบพระหักแตกที่ทุ่งลานที่ที่ลุที่ทุ่งลานทุ่งเศรษฐีนะครับ ที่กำแพงเพชรนะครับเห็นพระตัก พระหักแตกท่านก็ได้นำได้มาสัมผัสดูได้นำมาสัมผัสดูว่าพระ ที่หักแตกมีพุทธคุณครบเครื่อง ท่านจึงได้นำมา มาตำบัตรมาตำบทนะครับ ตำบท แล้วก็เอามาเป็นส่วนเป็นส่วนผสมนะครับนี่ครับนี่ครับคือมีพระสุมกอพระ มีพระสุมกอมีพระนางพญามีหลายพิมพ์นะครับที่ท่านได้นำมาคือมีพุทธคุณดีทั้งนั้นเลยนะครับมีพุทธคุณครบเครื่องนะครับท่านก็ได้นำมานะครับนี่เจอแล้วหนึ่งเม็ดนะครับนะครับ ครับเดี๋ยวหาอีกเรื่อยๆครับว่าจะเจอเยอะไหม นี่ครับเม็ดเล็กๆนี่ครับใช่นะครับนี่ก็ใช่ครับนี่ครับ เม็ดเล็กๆนี่ใช่เลยครับนี่ครับเม็ดเล็กๆนี่ใช่เลยครับนี่ก็ใช่ครับพระหักแตก นี่ครับนี่ก็ใช่ครับ นี่ก็ใช่ครับเพราะกล้องนี้จะจับได้หมดเลยครับ นี่ครับพระหักแตกนั่นเลยครับนี่ครับ พระหักแตกครับนะครับ ครับกล้องบางทีก็เป็นสีนะครับสีบางทีเป็นสีฟ้าสีอะไรขึ้นมาเพราะพระพระนี้เขาเป็น เพราะคราบคราบกันไซส์มันมีคราบน้ำปูนคราบน้ำว่านด้วยนะครับจึงทำให้พระขยายด้วยด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ บางทีก็จะ จะเห็นเป็นสีมิติขึ้นมาเองนะครับจากธรรมชาตินะครับจากคราบแคลไซต์นะครับเพราะมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ นะครับทีนี้เราเจอพระหักแตกเจอ เจอเม็ดหยกแล้วนะครับเจอแล้วนะครับนะครับ เนี่ยครับนี่ก็พระหักแตกครับนี่ครับ พระหักแตกครับเจอแล้วครับ นะครับ แล้วต่อมานี่ครับเม็ดใหญ่เลยครับ นี่พระหักแตกครับ นี่พระหักแตกครับเนี่ยเม็ดใหญ่เลยครับ พระหักแตกครับเจอแล้วครับ แล้วต่อมาครับนี่ก็พระหักแตกครับเจอแล้ว นะครับ นี่พระหักแตกครับเจอแล้วครับนี่พระหักแตก นะครับ เจอแล้วครับต่อมาทีนี้เราก็หา มีผงอะไรต่อมาทีนี้ อ๋อแล้วนี่ก็คือผงผงผงพุทธคุณครับ นี่ผงพุทธคุณทั้งห้าครับนี่เม็ดขาวๆนี่ครับผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ ผงพุทธคุณผงปัทมังผง ตีสิงเหผงมหาราชผงนี่ครับคือผงพุทธคุณทั้งห้าของท่านนะครับที่นำแป้งมาเสกนะครับ นะครับแล้วต่อมาโอ้โหนี่ผงใหญ่เลยเม็ดใหญ่เลยครับ นี่ครับเม็ดใหญ่เลย นี่ครับเม็ดใหญ่เลยครับ นี่ครับเม็ดใหญ่เลย นี่ครับเม็ดใหญ่เลยครับเม็ดเบลเลอร์เลยสีขาวเลยครับ นี่ครับสีขาวเลยครับนี่ครับ นี่ครับสีขาวเม็ดเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับ นี่คือผงผง นี่คือผงครับผงผงเม็ดเบลเริ่มเลยสีขาวครับคือผงแป้งครับ ผงพุทธคุณทั้งทั้งห้าครับนี่ครับ นะครับแล้วก็มีคราบแคลไซต์นะครับ ทับถมหนาปึ๊กเลยครับเห็นไหมครับ ทับถมหนาปึ๊กเลยครับนะครับ แล้วต่อมา ต่อมาแล้วก็คือเราดูเห็นตรงคราบลักนะครับสีดำๆนี่ลักครับ ลักเม็ดนี้ยังเหลือเห็นอยู่ครับลักครับ แล้วก็อันนี้ลักอยู่ข้างล่างในข้างในนะครับ อันนี้คือหยกนะครับ อันนี้ลักนะครับลักลักแล้วก็ คราบแคลไซต์ทับถมลักอีกทีนะครับเห็นไหมครับเห็นลักจะมองแทบมองเห็นแล้วครับ แม้แต่หยกนี่เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วครับเห็นไหมครับพวกคราบแคลไซต์ทับถมนี่หยกเม็ดนี้แทบมองไม่เห็นแล้วครับเห็นไหมครับคราบแคลไซต์ทับถมแล้วครับเนี่ยทับถมเพราะว่าคราบแคลไซต์ต้องอยู่ต้องทับถมอยู่เหนือเนื้อผิวนิ้วผิวผ้าทุกทั้งหมดนะครับนี่ครับ นะครับโอ้ผงพุทธคุณเยอะมากครับเนี่ยครับผงพุทธคุณทั้งนั้นเลยครับเนี่ยผงพุทธคุณทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ นี่ก็นี่ก็เป็นผงนี่ก็เป็นเม็ด เม็ด ผงมวลสารนะครับแต่ว่าคราบแคลไซต์ทับถมแล้วครับกล้องขนาดกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ยังขยายไม่เห็นว่าเป็นเป็นอะไรนะครับเป็นรูนะครับเน่าๆข้างในครับเห็นไหมครับเป็นรูที่เป็นรูเน่าๆครับนะครับมองไม่เห็นครับแต่นี่เห็นเป็นเม็ดหยกเม็ดหยกนี้ก็แทบมองไม่เห็นแล้วครับคราบแคลไซต์ทับถมนี่นี่เม็ดหนึ่งเม็ดหยกคราบแคลไซต์ก็ทับถมมองไม่เห็นแล้วครับ อันนี้พระหักแตกครับพระหักแตกนะครับอันนี้เป็นผงช็อกเหลืองนะครับผงผงช็อกเหลืองหรือนะครับ ผงช็อกเหลืองนะครับ นี่คืออันนี้คือ ลักครับลักแต่ว่าคราบแคลไซต์ทับถมแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ นะครับดูครับดูครับ ดูครับคราบแคลไซต์หนาหนามากครับดูครับแขนพระหดหดย่นย่อหมดแล้วครับ หน้าอกพระหดย่นย่อหมดแล้วครับ ดูไปเลยครับพระสมเด็จดูไม่เบื่อครับดูไม่เบื่อครับดูเรียนรู้ไปด้วยกันครับนะครับดูเรียนรู้ไปด้วยกันเพราะพระเก่าต้องให้ดูดูเป็นของเก่านะครับพระอายุอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีต้องดูให้ให้อายุให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับต้องดูให้เป็นอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ ดูครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับดูความเก่าดูคราบลักครับนะครับ คราบลักนะครับถูก ถูกคราบแคลไซต์ทับถมครับเห็นลางๆนะครับลักดำๆแทบจะมองไม่เห็นเลยครับพอลักนี้ร่อนออกไปถ้าร่อนออกไปร่อนออกไม่หมดนะครับตัวไหนที่ตกค้างอยู่เขาร่อนจากธรรมชาตินะครับเพราะลักเขามีอายุนะครับพอร่อนออกไปแล้วเสร็จคราบแคลไซต์ก็ทับถมไหมครับเห็นไหมครับลางๆนะครับ ลางๆเห็นไหมครับลางๆเลยนะครับ มาดูง่ายครับโหเม็ดเบลเลอร์อยู่ข้างล่างนี่ครับ อยู่ข้างล่างใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ คือนี่ก็คือ นี่คือนี่ก็คือเม็ด เม็ดนี้คือเป็นเม็ด พระหักหักแตกครับพระหักแตกนี้มี เป็นพระซุ้มกอครับอันนี้ฟันธงเลยพระซุ้มกอครับเพราะพระเพราะสีแดงสีแดงออกเป็นสี สี สีเหมือนดอกมะขามครับคือมีมีแร่ดอกมะขามด้วยครับคือแร่เหล็กไหลนะครับองค์นี้น่าจะดูดไม่ติดดูดแม่เหล็กติดครับ เพราะพระสมเด็จวัดระฆังองค์ไหนถ้ามี มีแร่ดอกมะขามด้วยคือแร่เหล็กไหลด้วย พระองค์นั้นจะดูดแม่เหล็กติดนะครับส่วนมากจะดูดติดนะครับ แต่ถ้าองค์ไหนมีน้อยก็ไม่ติดนะครับ อยู่ที่กำลังของแร่ที่ที่ผสมมาด้วยนะครับนี่ครับนี่คือแร่ดอกมะขามครับอันนี้คือ พระพระหักแตกครับพระหักแตก พระหักแตกครับเดี๋ยวมาดูดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง ดูด้านหลังอีกนะครับ โอ้โหดูครับดูครับ เม็ดหยกเม็ดนี้แทบจะมองไม่เห็นแล้วครับคราบแคลไซต์ทับถมหมดเลยครับ ทับเหลือลางๆแล้วครับลางๆแล้วครับนะครับนะครับคราบน้ำอ้อยคราบน้ำดินครับ คราบน้ำดินน้ำดินน้ำดินวิเศษครับ ดินวิเศษที่ท่านได้นำมาเป็นส่วนผสมครับดินวิเศษดินหลายๆที่นะครับนะครับเราแยกแยะไม่ได้เราแยกแยะได้แต่ว่า คราบสีอย่างนี้คือเป็นคราบดินนะครับ อันนี้คราบคือคราบดินนะครับแต่ดินนี่มีหลายชนิดนะครับที่ท่านได้นำมาหลายๆที่นะครับ แล้วคราบน้ำ คราบน้ำคราบน้ำอ้อยนะครับพอแยกแยะได้ครับ แล้วคราบน้ำก็มีหลายอย่างมีทั้งน้ำมนต์มีทั้งน้ำวิเศษหลายๆที่ที่ท่านได้นำมาเป็นส่วนผสมนะครับมีหลายๆที่นะครับ ถ้าเรา อ่าเล่นวัดระฆังเราต้องรู้ครับรู้ เล่นสมเด็จวัดระฆังเราต้องรู้ครับโอ้โหนี่ครับสวยครับนี่ครับ สวยมากครับนี่นี่ครับนี่พระหักแตกครับมีมวลมี มีมวลสารเป็นแร่เหล็ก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 ไหลด้วยนะครับแร่แร่ดอกมะขามด้วยนะครับ ดูครับโอ้สวยครับดูครับสวยมากครับดูครับ สวยครับเห็นไหมครับสีเป็นมิติขึ้นมาเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับมีสีฟ้าอ่อนๆไหมครับขึ้นจากธรรมชาติสีฟ้าสีน้ำตาลสีออกเหลืองสีออก ออกส้มนะครับนี่คือจากธรรมชาติคือเกิดจากน้ำว่านนะครับน้ำว่านน้ำว่านที่เขาสะสมมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบปีครับนี่เขียวๆไหมครับเขียวๆครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ คือเกิดจากธรรมชาตินะครับเกิดจากสีธรรมชาติ นะครับนะครับ อันนี้เม็ดหยกครับเม็ดหยกครับเม็ดหยกก็มีครับ เดี๋ยวครับสวยครับดูครับสวยครับ นี่เม็ดหยกครับมีครับเกิดจากธรรมชาติครับสีนี่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับดูครับ เกิดธรรมชาตินะครับนี่ด้านนี้ด้านหลังนะครับ คือคราบแคลไซต์ที่ทับถมหนามากด้านหลังครับหนาจริงๆครับ องค์นี้หนามากครับหนา หนามากครับดูครับหนามาก นะครับ ครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามผมนะครับถ้ากดถ้าถูกใจก็กดติดตามนะครับกดติดตามเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจเอาของลงเอาของพระเก่าพระสมเด็จพระรุ่นเก่าๆให้ทุกท่านได้ ได้ดูได้เทียบเคียงว่าพระที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี ที่ท่านสร้างไว้มีพุทธคุณนะครับ มีพุทธคุณ พระสมเด็จระฆังสร้างไว้เพื่อไม่ได้ให้มาซื้อขายนะครับ ให้สืบให้ทำมาเพื่อสืบทอดพุทธศาสนานะครับ ในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ท่านพุทธของผมผงพุทธคุณของท่านทั้งหมดนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ถ้าเป็นของแท้สามารถจับต้องสัมผัสได้ครับ จับต้องสัมผัสสัมผัสได้นะครับ สัมผัสได้เพราะคนสมัยก่อนเขาไม่มีกล้องเหมือนเรานะครับ เขาใช้สัมผัสเอานะครับ สัมผัสจับปลุกนะครับ ถ้าเป็นของแท้ก็ต้องแสดงปาฏิหาริย์คือสัมผัสทำให้เราขยับให้รู้สัมผัสให้รู้ว่าเป็นพระแท้นะครับ เพราะพระสมเด็จวัดระฆังท่านมีพุทธคุณทั้งหมดนะครับผงที่นำมาเป็นส่วนผสมมีพุทธคุณทั้งหมดนะครับ แล้วสามารถจับสัมผัสแตะสัมผัสได้นะครับ เพราะพระท่านเป็นมีพุทธคุณอันอันอันยอดเยี่ยมมากเลยครับนะครับ ก็เหมือนเหมือนทุกอย่างครับ ทองก็ต้องก็ต้องสัมผัสได้เพราะจับต้องดูว่าต้องเป็นทองครับรถราคาเป็นล้านซื้อมาต้องขับได้ต้องต้องวิ่งได้นะครับ พระสมเด็จพระคลังราคาราคาเขาบอกว่าหลายล้านเป็นล้านก็ต้องสัมผัสได้นะครับว่าพระก็ต้องสัมผัสได้ว่าเป็นพระแท้นะครับ สัมผัสได้นะครับ แล้วเราต้องดูเนื้อได้ครับ เนื้อต้องเก่านะครับ พระเก่าพระอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีต้องเก่าอย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้นะครับ มีคราบดินคราบน้ำอ้อยคราบน้ำว่านคราบความเก่าความหดย่นย่อเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ มีคราบลักคราบนี้ต้องเห็นอย่างนี้นะครับนะครับครับ คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับนะครับ ขอเพียงจบแค่นี้ ถ้าถูกใจให้กดติดตามผมเยอะๆนะครับนะครับ กดติดตามผมเยอะ ผมจะได้มีกำลังใจเอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับนะครับ และชมบารมีของท่านนะว่าของแท้ๆมันหดย่นย่อยังไงนะครับ ดูความหดย่นย่อนะครับ ดูครับ นี่แหละครับ มันหดย่นย่อนะครับ เก่ายังไงครับครับ ครับ สวัสดีครับ